พื้นที่ก็ไม่เยอะนะครับก็ประมาณสัก1ไร่นะครับอยู่ติดบ้านนะครับเอาไว้สำหรับเลี้ยงแพะนะครับ แล้วก็จะมี ปล่อยออกไปนะครับ ให้กินหญ้าตามทุ่งนะครับแล้วก็ จะเอากลับเข้ามานะครับ ก็จะปล่อยไปช่วงเช้าเวลาสัก6 โมงประมาณสัก7 หรือ 8 โมงนะครับก็จะต้อนเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ให้อยู่ในเล้านะครับ ก็จะมีกระถินนะครับบางวัน แล้วก็จะมีหญ้านะครับเอามาให้กินใน เล้านะครับหรือว่าคอกนะครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้สิพาเข้ามาเบิ่งการเลี้ยงแพะครับผม อยู่ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราเป็นคนเลี้ยงแพะเนาะ
ครับ
เลี้ยงมานานนี่ยังครับเนี่ย
ประมาณ3 ปีได้แล้วครับ
3 ปี คือในแต่ละวันนี้เราทำอะไรบ้างในการเลี้ยงแพะเลี้ยงอะไร
ก็จะมี แบบตอนเช้าก็จะปล่อยประมาณ6 โมงถึง7 โมง
6 โมง 7 โมงเนาะ
ครับ
ตอนนี้เลี้ยงไว้กี่ตัวเนี่ย
40 ตัวได้ครับ
ประมาณเราๆ40เนาะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นคอกนะครับเนาะ ก็คือเราก็เป็นคนเลี้ยงแพะเองเลย
ครับ
โอ้ ก็ถือว่าเก่งเนะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
15แล้วครับ
15 ปีในแต่ละวันก็จะปล่อยออกมาช่วงเวลาไหนนะ
6 โมงถึง7 โมงครับ
6 โมง 7 โมงก็จะมาปล่อยแพะละ
ครับ
เวลาให้อาหารคือเรา ให้ยังไงมันบ้าง
ถ้าเป็นกฐินก็จะให้ตรงรางนู่นเลยครับ
ตรงรางเหรอครับโอ้เราก็จะไปตัดกระถินมาให้เนาะ
ครับ
แล้วก็จะเอาไว้ตรงรางเนาะ
ครับ
โอ้พาไปดูหน่อย อันนี้ก็จะเป็นรางนะครับให้กระถินเนาะ
ครับ
เอาวางในลักษณะไหนหนู
ก็ จะวางในลักษณะแนวตั้งฝั่งนี้
แนวตั้งฝั่งนี้
ครับแล้วก็
โอ้
คนข้างนอกจะยืดกฐินให้มาพาดแนวนอนเพื่อให้มันแบบ
ครับ
ไม่ให้ตัวแบบแพะน้อยหรือแพะใหญ่กดลงไป
โอ้ครับครับ พอจะเข้าใจ กระถินนี่คือเขาชอบไหม
เขาก็กินกัน จนหมดอะครับ
กินจนหมดเนาะก็จะเหลือแต่ก้านที่เห็นข้างหลังนะครับ อาหารหลักของเขา เป็นไงบ้างในการเลี้ยงแพะ ดีไหม
ก็ ใช้ได้อยู่ครับ
ใช้ได้เนาะ ถือว่าเยอะอยู่นะ40 กว่าตัว เป็นไงบ้างคือมันมีป่วยมีอะไรบ้างไหม แพะเรา
ก็ มีบ้างครับปากเป็นพงเป็นแผล
อ๋อ แล้วเราดูแลยังไงเนาะ
ก็ ช่วยพ่อจับฉีดยาแล้วก็พ่นยาอย่างเงี้ยครับ
โอ้ ครับ แล้วในเวลาที่พ่อค้าเขาจะมาติดต่อมาอะไรนี่คือเขาต้องติดต่อมายังไง
เขาจะโทรมาหาพ่อก่อนนะครับ
โทรมาหาพ่อก่อน วันนี้ก็พ่อก็ไปทำธุระเนาะแต่เราก็พอที่จะรู้เนาะเรื่องการเลี้ยงนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ อันนี้คอกเขาเนาะ ข้างบนก็จะมีหญ้าใช่ไหมครับ
ครับ
เอาไว้ให้เนาะเวลาฝนตกฝนอะไร เวลาเขาออกไปไม่ได้วันนี้ปล่อยไปหรือยังวันนี้
ปล่อยไปแล้วครับตอนเช้า
ปล่อยไปแล้วตอนเช้า เอาเข้ามากี่โมง
เข้ามาวันนี้ปล่อยนานหน่อยก็ประมาณ8 โมง
แล้วใครเป็นคนไปดูครับ
มีผมกับพ่อครับวันนี้
ปล่อยที่ไหนที่ของเราเนี่ย
ตรงนู้นเลยครับ
อ๋อข้างนอกก็นะ
ครับ
อ๋อ ก็คือเราก็จะปล่อยให้เขาไปกินหญ้าตามมันนี่เนาะ
ครับ
พอเวลานั้นเราก็ต้อนเข้ามาคอก
ครับ
โอ้ อันนี้นะครับบริเวณ ที่ใช้เลี้ยงแพะนะครับ อยู่ข้างๆบ้านเนาะ อันนี้จะบอกว่าเด็กเลี้ยงแพะก็น่าจะใช่นะครับเพราะว่าเขาอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วตอนเย็นได้ปล่อยอีกทีไหมตอนเย็น
ปล่อยครับ
ปล่อยเนาะ ที่เห็นเป็นตัวใหญ่นี่คือตัวผู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีตัวเดียว
ครับเป็นตัวพ่อ
โอ้ ตัวพ่อมันเนาะ เอาไว้ผสมโอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ช่วยพ่อเลี้ยงมา3 ปีเนาะ
ครับ
ตอนนี้อายุ15ก็เริ่มเลี้ยงตั้งแต่อายุ12ก็คือช่วยพ่อต้อนนะครับช่วยในการหาอาหาร ให้แพะนะครับหาหญ้าหากระถินนะครับ แล้วก็ต้อนแพะเข้าคอกเนาะแล้วก็ปล่อยแพะไล่ทุ่ง
ครับ
นะครับ อย่างอื่นเราต้องดูแลอะไรมันมากไหมให้น้ำให้ท่าอะไรยังไง
ก็ถ้าน้ำหมดเราก็ต้องเปลี่ยนหรือไม่นั้นน้ำสกปรกเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ
ครับ เขาให้ลูกดีไหมเนี่ย
ก็ดีครับเดี๋ยวก็จะได้อีกชุดหนึ่งแล้วครับ
ไหนตัวไหนท้องอยู่ไหน
นู่นครับตัวใหญ่ๆตัว ท้องใหญ่ๆครับ นู่นนู่นแล้วก็นู่นครับ
ให้แฝดไหม
ก็
มีเป็นบางตัว
ครับ
ตัวเล็กสุดมีไหมแพะ
มีครับ
<laughs> เนี่ยนะ
ครับ
จ๊ะเอ๋ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้นะครับ อยู่กับบ้านนะครับแล้วก็ไม่ต้อง เลี้ยงไม่ยากนะครับในการเลี้ยงแพะเนาะ
ครับ
ตอนแรกที่พ่อเริ่มเอามานี่กี่ตัวประมาณกี่ตัว
ประมาณ 2-3 ตัวครับ
2-3 ตัวเอามาเลี้ยงกันเนาะ
ครับ
แล้วก็ขยายพันธุ์มาเรื่อยหรือว่าซื้อมาเรื่อยยังไง
ก็ ค่อยๆซื้อมาแล้วก็มีออกลูกมาบ้างครับ
โอ้ หวงหวงหวงตัวนี้ชอบหวง แล้วเวลาเอาผสมยังไงเรารู้ไหม
ก็เขาจะขึ้นคร่อมกันเองเลยครับ
คือเราไม่ต้องจับคู่
ไม่ครับ
อ๋อปล่อยอย่างนี้เลยเขาก็จะไล่ทำเขาเลยเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ มีชื่อไหมเนี่ยตัวพ่อเนี่ย
มีครับ
มีใช่ไหม
ครับ
โอ้ชื่ออะไร
ชื่อซันครับ
ซันโอ้เจ้าซัน นี่นะครับเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดฝนตกนี่คือเขาจะขึ้นเล้าเลย
ครับ
มีมุ้งอย่างดีกลางคืนได้จุดไฟไหมไล่ยุง
ครับ จุดบางครั้งครับ ถ้ามันแบบออกมาแล้ว ยุงเยอะเกินไปครับ
เป็นจุดอะไรจุดหญ้า
ครับจุดหญ้าจุดฟางให้ควรออกมาแบบไล่ยุงออกจากตัว
หรือว่าจุดใบ อ๋อ เป็นเศษผ้าเป็นเศษหญ้าเศษต้นไม้เนาะ
ครับ
ที่มันจะก่อให้เกิดควัน
ครับ
มันก็สามารถไล่ยุงได้ นี่นะครับนี่นะครับ เผาไล่ยุง พื้นที่ก็ไม่เยอะนะครับก็ประมาณสัก1ไร่นะครับอยู่ติดบ้านนะครับเอาไว้สำหรับเลี้ยงแพะนะครับ แล้วก็จะมี ปล่อยออกไปนะครับ ให้กินหญ้าตามทุ่งนะครับแล้วก็ จะเอากลับเข้ามานะครับ ก็จะปล่อยไปช่วงเช้าเวลาสัก6 โมงประมาณสัก7 หรือ 8 โมงนะครับก็จะต้อนเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ให้อยู่ในเล้านะครับ ก็จะมีกระถินนะครับบางวัน แล้วก็จะมีหญ้านะครับเอามาให้กินใน เล้านะครับหรือว่าคอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ประมาณสัก1ไร่น่าจะได้นะครับบริเวณนี้ ล้อมรั้วไว้อย่างดีนะครับ ส่วนคอกนะครับก็จะอยู่ บริเวณนี้ทำสูงประมาณสัก เมตรนะครับ ประมาณเมตรครึ่งนะครับ ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีมุ้งนะครับ หรือว่าตะข่ายสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ เอาไว้ล้อมรอบกันยุง แล้วก็จะมีการ เผาหญ้าเผาฟางเพื่อจุดไล่ยุงนะครับ ตอนกลางคืน นะครับ ก็จะมีขั้นตอนก็จะมาประมาณนี้ ข้างบนนี่ท้องเนี่ย ท้องไหม
บางตัวก็ทองครับ แต่บางตัวก็ไม่ได้ทองครับ
<laughs> นี่ก็จะเป็นน้ำท่าเนาะ
ครับ
เก่งเก่งเก่ง สำหรับ เบอร์โทรติดต่อถ้าเกิดใครจะเข้ามา ขอแบ่งแพะไปเลี้ยงบ้างอะไรบ้าง
ก็มีครับ ก็เป็นเบอร์ของพ่อกับแม่ที่ใช้ร่วมกันนะครับ
เบอร์อะไรเอ่ย096
096-986-0169 ครับ
สถานที่ตั้งอยู่นี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่น้ำรัดครับ
น้ำรัด ตำบล
พุทธบาท
พุทธบาทอำเภอ
ชนแดน
จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ
ครับ
เลี้ยงมาแล้ว3 ปีนะครับ ก็ตอนนี้คือมีแบ่งไหมอย่างเช่นถ้าเกิดใครสนใจที่จะไปเลี้ยงต่อมีแบ่งบ้างไหม
ก็ต้องถามพ่อครับ
ต้องถามพ่อเนาะโทรมาถามอีกทีเนาะ
ครับ
ว่ามี แม่พันธุ์นะครับพอแบ่งไหมหรือสามารถจัดหาพ่อพันธุ์ให้ได้ไหมเนาะ
ครับ
โอเคโอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อแอมครับ
ชื่อแอมขอขอบคุณนะครับน้องแอมมากๆนะครับ ข้อมูลในการเลี้ยงแพะนะครับวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ